สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งในกลุ่ม E ครับ เป็น หนองหญ้าไซวิทยาครับ พบกับบรรหารแจ่มใสวิทยา1ครับ กัปตันทีมครับ นันทวัฒน์ครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ ยังเข้ามือผู้รักษาประตูไปได้ครับ อย่าง สุนัทครับลูก แล้วยกสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับบรรหารแจ่มใสวิทยา1ก็ไม่ทันครับบอลออกด้านข้างไป แล้วหมดเวลาในทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เสมอกันไปครับ0-0ครับพักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ศิวัตรครับ ขวายาวๆมาลูกนี้แล้วบอลมันกระฉอกออกมาครับ ยังปัดออกไปได้ครับผู้รักษาประตู อัดครับ ศิวัตรลูกนี้วิ่งเข้ามาขวาโด่งๆเข้ามาก็ ยังข้ามคานออกไปครับ ไม่มีอะไรครับในลูกนี้ มาที่ศิวัตรครับ ออกทางนั้นซ้ายมาเลยครับของชินภัทรแตะหนีมา1แล้ว ฝากเข้ากลางมาลูกนี้แปะ 1-2 ของชินภัทร แล้วลูกนี้ว่าไงยังเข้ามือผู้รักษาประตูไปครับ โอ้โหชินภัทรครับลูกนี้ เลี้ยงขึ้นมาแล้วทำชิ่งได้สวยเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับแปะออกมาแล้วไม่มีใครเข้าชาร์จเลยครับวัดครับ แล้วเปิดยาวเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ก็ ยังไม่ได้ครับยังเข้ามือสรศักดิ์ไปอยู่ครับวิทยาครับมี3คะแนนครับ ส่วนบรรหาร แจ่มใสวิทยา1ครับจะมี1คะแนนครับเรามาดูลูกนี้ครับศิวัตรอย่างที่เคลียร์ออกมาครับ โขก ยังเป็นบอลของหนองหญ้าไซ แล้วจบเกมในคู่นี้ครับเสมอกันไป0-0ครับแบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับก็หนองหญ้าไซวิทยาครับจะมี4คะแนนครับเข้าเป็นที่1ของสาย E ครับแล้วก็บรรหารแจ่มใสวิทยา1ครับจะมี2คะแนนเข้าเป็นที่2สาย E ครับคู่นี้ก็จบลงแล้วครับพักสักครู่ครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อในคู่ต่อไปครับในกลุ่ม G ครับ
MIKASA U14ChampionCup 2026 สนับสนุนโดย